สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาแคมปิ้งนอนเต็นท์กัน สอง คืนกับ สาม วันค่ะ และสำหรับ campground ของที่นี่นะคะ ถ้าเกิดจะจองล่วงหน้าน่ะจะต้องจองล่วงหน้า สอง คืนขึ้นไปเท่านั้นค่ะ ราคาจะอยู่ที่คืนละ ยี่สิบ เหรียญ และก็บวกค่าธรรมเนียมอีก ห้า เหรียญ ในทริปนี้เราจ่ายค่ากางเต็นท์ไป สี่สิบห้า เหรียญค่ะ
หน้าร้อนนะคะ เราก็จะพัดลมมาด้วยนะคะ
นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่เรามาแคมปิ้งกันหน้าร้อน เลยเพิ่งรู้ว่าสิ่งที่ควรเอาไปไม่ใช่พัดลมสองตัว แต่ควรเป็นผ้าห่มสองผืนแทนค่ะ เพราะว่าตกกลางคืนอุณหภูมิ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศา อากาศค่อนข้างหนาวเลยทีเดียวค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นที่แขวนสำหรับแขวนขยะ หรือแขวนพวก เฮ้ยมีหนอนด้วย ทุกคนเห็นหนอนไหมหนอนคันอ๋อหนอนคันหนอนคัน ที่เราซื้อมาจาก garage sale ถึงเหรียญ เราเอามาใส่น้ำนะคะ เอาไว้ตอนเราแคมปิ้งที่ campground นี้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นพวกรถบ้านนะ จะต้องไปจอดริมถนนอย่างนู้น เนี่ย รอบรอบ รอบรอบๆขอบทางนู้นเลยนะคะ รอบๆขอบด้านใน เพราะว่าตรงนู้นเขาก็จะมีพวก มีไฟต่อ มีน้ำต่อพวกนี้ให้อะค่ะ แต่ถ้าเกิดสมมติมากางเต็นท์เนี่ย ถึงจะได้วิวริม ริมทะเลสาบนะ ที่นี่ถ้ากางเต็นท์จะได้ จะได้วิวที่สวยกว่าโอ้ทุกคนเห็นไหมคะ นั่นที่กำลังวิ่งไล่กันอยู่นั่นน่ะ สามสี่ตัวนั่นน่ะ โอ้ นั่นเป็นกวางนะคะ เห็นไหมคะ น้องกวาง กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ตัว มองเราใหญ่เลย ไม่มีอะไรมาให้กินหรอกนะ
กวางเหล่านี้เป็นกวางที่หากินกันเองตามธรรมชาติค่ะ ที่อเมริกานะคะ กวางพวกกระรอกพวกนี้เยอะมากค่ะ สามารถพบเห็นได้ทั่วไป บางทีนะคะ เราเดินออกไปหลังบ้าน ก็อาจจะเจอน้องกวางมาแอบกินต้นไม้บ้านเราก็ได้ค่ะ
เห็นตอนแรกตอนแรกคิดว่าเป็นหมา นึกว่าเป็นหมาไล่กัดกันอยู่ ก็ยังว่ามีหมาจรจัดแถวนี้ด้วยเหรอ พ่อลูกยังนั่งกินอะไรกันอยู่ เดี๋ยวเราจะพา ไปห้องน้ำนะคะ ไปดูห้องน้ำว่าเป็นยังไง จริงๆเราก็แทบจะไม่เคยเข้าหรอกนะ ห้องน้ำที่เนี่ย เราจะเข้าห้องน้ำของเรา อันนี้ของผู้ชาย ก็จะมีห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำนะคะ นี่ตรงนี้เป็นที่ล้างจาน ผู้หญิง ก็จะเป็นพวกห้องน้ำนะคะ จะใหญ่หน่อย แล้วก็ตรงนี้ห้องอาบน้ำ ก็จะมีน้ำร้อนน้ำ น้ำร้อนน้ำเย็น ห้องอาบน้ำมีสองห้องนะคะ ที่นี่นะคะจะต้องจองล่วงหน้าก่อน ยิ่งถ้าเป็นช่วง เป็นช่วงช่วงนี้นะคะ ช่วงซัมเมอร์เนี่ย มันจะเต็ม มันจะเต็มไวมาก ตอนนั้นเราจองล่วงหน้าแบบเกือบเดือนเลยนะ มันเกือบเต็มหมดเลย แต่งงมากเลยตอนนี้นี่สองทุ่มกว่าแล้วนะคะ ยัง ยังไม่มากันเลย หรือยังไง เขายกเลิกไปเหรอ โอ้ยตรงนี้ วันนี้อุทยาน เขามีการมาตัดต้นไม้นะคะ ตัดไปหลายต้นเลย เสียงดังมากเป็นชั่วโมงแล้วยังไม่หยุดเลยอ่ะ น่าจะสองชั่วโมงได้แล้ว
เช้าวันนี้นะคะ เจ้าหน้าที่เขามาแจ้งที่เต็นท์เราว่า วันนี้จะมีการตัดต้นไม้แล้วก็จะมีการตัดหญ้า ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดเสียงมันไปดังรบกวน
ตรง campground ตรงนี้จะมีห้องน้ำอยู่สองจุด ตรงนี้กับตรงที่อยู่ที่ใกล้ๆของเราตรงนู้น
Wow.
ไปไหนลูก
I thought you said fourth grade.
จะไปไหนทวิน วันนี้เพื่อนสามีเขาพาลูกๆมาเที่ยวด้วยนะคะ เพราะว่าบ้านเขาอยู่แถวๆนี้แหละ เขาก็แวะมา มาปิกนิกกินข้าวกันมื้อเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกทำทำเบอร์เกอร์ฮอทดอกแล้วเดี๋ยวเราทำลาบ
You know, but imagine like if you are like like low income, like if you could, like you know, like you basically become the Russian. You have to start like saying I'm not buying some
เขากำลังคุยกันเรื่องของแพงนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้น้ำมันแพงทุกอย่างก็เลยแพงไปหมดนะคะตอนนี้
realize that you don't have money in the bank, and then you then you
Touch your thing.
Is a hot dog a sandwich?
And then just gently, don't let it touch, and you're just like.
ตรงนี้มันจะมีโพรงกระต่ายอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู ใช่โพรงกระต่ายมันก็ไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะใช่แหละ มันมีสาม มันมีสามโพรงนะทุกคนเขาเรียกอะไรมีสามสามรูเหรอ แต่ก็ไม่เห็นว่ามีกระต่ายอยู่ในนี้นะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยหนึ่ง หนึ่งทาง แล้วเลยมานิดนึง ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่ง แล้วเลยมาอีกนิดนึงตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นทางเข้าออกบ่อยๆของมันแน่ เพราะว่าตรงนี้จะแบบเหมือนกับว่า หญ้าไม่ขึ้นปกคลุม เขาน่าจะเข้าออกทางนี้บ่อยกว่า และอีกสองทางเป็นทางหลอก น้องกวางเดินมากินอาหาร เดินมากินยอดไม้แถวนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหม กวางตัวนี้ น่าจะอยู่คนละฝูงกับกับกวางที่เราเห็นเมื่อวานนะคะ เพราะตอนนี้เราเห็นอยู่คนเดียวตลอดเลย อืม เข้าไปในป่าอีกแล้ว พอเรามาได้เข้าป่าทุกที อืม คนเริ่มทยอยกันมาแล้ว มุมจากในเต็นท์นะคะ ก็จะมองเห็นทะเลสาบตรงนู้น โอ้ กวาง มากันอีกฝูงหนึ่งละ กวางเห็นไหมอ่ะ หิ่งห้อย มีแสงแวบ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  อยากจะเก็บเต็นท์แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทำความสะอาดพวกทรายต่างๆ ก่อนที่จะพับเก็บ เต็นท์รุ่นนี้นะคะ กางง่ายเก็บง่าย <laughs>
Be careful. No, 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 wait.
โอเค โอเค โอเค
You can't be careful.
เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้ว
ถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะ ไปแคมป์คราวหน้านะคะ เราจะเตรียมตัวให้พร้อมกว่านี้ ปกติเราจะไปแคมป์กันช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือไม่ก็ฤดูใบไม้ร่วงเท่านั้น เพราะว่าเรากลัวมันจะร้อนนะคะ แต่การมาแคมป์หน้าร้อนคราวนี้นะคะทำให้เรารู้ว่าหน้าร้อน <laughs> มันไม่ร้อนเลย เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ นกจะพาไปไหนไปทำอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย